ยินดีต้อนรับกลับสู่ FA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูหนึ่งในเครื่องบินรบที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นโปรเจกต์ลับจากสหรัฐอเมริกา มันคือ F สี่สิบห้า Condor เครื่องบินรบเจเนอเรชันใหม่ที่หลายคนบอกว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความเร็ว ความล้ำและความเหนือระดับด้านเทคโนโลยี ทุกครั้งที่สหรัฐเปิดตัวเครื่องบินรบใหม่ มันไม่เคยธรรมดาและครั้งนี้ก็เช่นกัน F สี่สิบห้า Condor ถูกออกแบบขึ้นจากแนวคิด Stealth Supersonic Dominator หรือผู้ครองท้องฟ้าด้วยเทคโนโลยีล่องหนและความเร็วเหนือเสียง จุดประสงค์หลักคือสร้างเครื่องที่สามารถทะลวงแนวป้องกันของศัตรูได้โดยไม่ถูกตรวจจับ และสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลายรูปแบบ ทั้งสอดแนมโจมตีและป้องกันทางอากาศในลำเดียวกัน รูปลักษณ์ภายนอกของมันแตกต่างจากเครื่องบินรบทั่วไปทันทีที่เห็น ลำตัวทรงเรียวยาวเหมือนหัวลูกศร สีเขียวเรืองแสงสะท้อนกับลวดลายดำแบบเปลวไฟที่ถูกออกแบบให้ลดการสะท้อนเรดาร์ ผสมผสานทั้งศิลปะและวิทยาศาสตร์ในงานเดียวคอกพิทใช้กระจกเคลือบคาร์บอนดำมันวาวแบบพิเศษที่ช่วยลดการสะท้อนแสงและเพิ่มการพรางตัวในทุกสภาพแวดล้อม สิ่งที่ทำให้ F สี่สิบห้า Condor โดดเด่นที่สุดคือระบบขับเคลื่อนใหม่ที่ชื่อว่า Vortex Dual Core Engine ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Lockheed Tech Engine เครื่องยนต์นี้สามารถสร้างแรงขับมากกว่า เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อเครื่องทำให้มันทะยานจากศูนย์ถึงความเร็วแมค สองจุดแปด ภายในเวลาเพียง สี่สิบ วินาทีความเร็วสูงสุดที่คาดการณ์คือประมาณแมค สามจุดสอง หรือกว่า สามพันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือเป็นความเร็วที่สูงกว่าทั้ง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ โครงสร้างตัวถังของมันสร้างจากวัสดุผสมไทเทเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์รุ่นใหม่ที่เบากว่าแต่แข็งแรงกว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถทนความร้อนจากแรงเสียดทานอากาศในระดับแมค สาม ได้โดยไม่เสียรูปการออกแบบภายในเน้นระบบควบคุมด้วย เอ ไอ อัตโนมัติซึ่งนักบินสามารถใช้ระบบ Smart Combat Mode เพื่อให้ เอ ไอ ช่วยตัดสินใจในสถานการณ์ต่อสู้แบบเรียลไทม์ ห้องนักบินของ F สี่สิบห้า Condor ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจภายในใช้เทคโนโลยีจอภาพ Holo เอ อาร์ สามร้อยหกสิบ องศารอบตัวนักบินสามารถมองเห็นภาพจำลองสนามรบจากกล้องรอบลำแบบเรียลไทม์ มีระบบควบคุมด้วยเสียงและการเคลื่อนไหวแบบสัมผัสอากาศ ไม่มีปุ่มกดแบบเดิมๆอีกต่อไปทั้งหมดเป็นแบบสัมผัสอัจฉริยะ ด้านระบบอาวุธ F สี่สิบห้า Condor มาพร้อมช่องบรรจุอาวุธภายในลำตัวสองช่องเพื่อรักษาความล่องหนสามารถบรรทุกขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม สองหกศูนย์ เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เจ เอ เอส เอส เอ็ม อี อาร์ และระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม รุ่นใหม่รวมถึงระบบเลเซอร์ยิงตรงพลังงานสูงซึ่งใช้สำหรับทำลายโดรนและขีปนาวุธศัตรูในระยะใกล้ได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลอัตโนมัติ จี เอ ยู สามสิบ แบบหมุน หก ลำกล้องที่ยิงได้ถึง หกพัน นัดต่อนาที ในด้านการควบคุมการบิน F สี่สิบห้า Condor ใช้ระบบ Fly-by Quantum ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาจาก Fly-by Wire ระบบนี้ใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมสัญญาณทั้งหมดแทนสายไฟฟ้าแบบเก่า ทำให้เครื่องตอบสนองได้เร็วขึ้นกว่าเดิมถึง สามร้อย มิลลิวินาที นักบินสามารถควบคุมทิศทางความเร็วและการเคลื่อนไหวในมุมที่ซับซ้อนได้ด้วยความแม่นยำระดับเซนติเมตร หนึ่งในเทคโนโลยีที่น่าทึ่งคือ Stealth Plasma Shield ระบบนี้สามารถปล่อยคลื่นพลาสมารอบลำเครื่องเพื่อบิดเบือนคลื่นเรดาร์จากภายนอก ทำให้ศัตรูไม่สามารถจับพิกัดได้อย่างถูกต้อง และยังช่วยลดการปล่อยความร้อนจากเครื่องยนต์ ซึ่งเป็นสัญญาณหลักที่กล้องอินฟราเรดมักใช้ตรวจจับเครื่องบินรบ F สี่สิบห้า Condor ยังมีระบบควบคุมพลังงานแบบ Energy Redistribution System ที่สามารถดึงพลังงานจากส่วนต่างๆ ของเครื่องไปใช้ในการเร่งความเร็ว หรือเพิ่มพลังให้กับอาวุธเลเซอร์ได้ตามสถานการณ์ เทคโนโลยีนี้ทำให้เครื่องสามารถประหยัดเชื้อเพลิง และมีรัศมีการบินไกลกว่ารุ่นก่อนๆถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยสามารถบินได้ไกลถึง สามพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ในด้านความปลอดภัย F สี่สิบห้า Condor มีระบบหนีภัยแบบใหม่ที่เรียกว่า E-Pod Ejection ซึ่งตัวห้องนักบินสามารถแยกออกจากลำเครื่องได้ในเวลาไม่ถึง ศูนย์จุดสาม วินาที แล้วปล่อยร่มชูชีพอัตโนมัติพร้อมระบบ จี พี เอส ระบุตำแหน่งเพื่อช่วยเหลือนักบินได้อย่างรวดเร็ว ระบบนี้ถูกออกแบบให้ทนแรง G สูงสุดถึง สิบห้า G ซึ่งมากกว่าระบบทั่วไปเกือบเท่าตัว ส่วนราคาของเครื่องนี้ถือว่าสูงสมกับเทคโนโลยีทั้งหมด โดยมีการประเมินว่า F สี่สิบห้า Condor จะมีราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือราว เก้าพันแปดร้อย ล้านบาทไทย ซึ่งแพงกว่า F สามสิบห้า ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็แลกมาด้วยสมรรถนะที่สูงกว่าในทุกด้าน ตั้งแต่ความเร็วความคล่องตัวระบบล่องหน และระบบอาวุธที่ล้ำยุคกว่า หลายประเทศเริ่มแสดงความสนใจในการสั่งซื้อเครื่องต้นแบบเพื่อศึกษาระบบ เช่นอังกฤษญี่ปุ่นและออสเตรเลีย แต่เนื่องจาก F สี่สิบห้า ยังอยู่ในโครงการลับระดับสูงการส่งออกอาจเกิดขึ้นได้หลังปี สองพันสามสิบ เท่านั้น ขณะนี้สหรัฐกำลังทดสอบภาคสนามในทะเลทรายเนวาดา โดยมีรายงานว่าเครื่องต้นแบบสามลำแรกผ่านการทดสอบความเร็วและการหลบเรดาร์ได้เกินมาตรฐาน เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพในการรบนักวิเคราะห์การทหารหลายคนคาดว่า F สี่สิบห้า Condor อาจเปลี่ยนสมดุลของพลังทางอากาศทั่วโลก เพราะมันสามารถปฏิบัติการได้แม้ในพื้นที่ที่มีการรบกวนสัญญาณ จี พี เอส หรือเรดาร์เข้มข้นระบบ เอ ไอ ภายในสามารถเลือกเส้นทางหลบหลีกแบบเรียลไทม์และยิงตอบโต้ได้เองโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากนักบิน